ในความในความรู้สึกหนูนะ
อ่า
ตอนนี้หนูคือชอบห้าสี่
ชอบห้าสี่
ใช่ห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
เพราะว่าเห็นที่ต้นตะเคียนเมื่อตอนกลางวัน
เมื่อกลางวันเห็น
ห้าสี่
อ่าเห็นห้าสี่กับห้าสาม
แล้วก็มาเห็นตรงเนี้ย มาเห็นตรงเนี้ยเป็นห้าสาม
ครับ
ตรงตรงต้นโพเนี่ยครับเพราะว่าตอนแรกคือเลขห้าคือชัดมาก
อืม
แล้วก็มันเป็นเลขสาม
อืม
แล้วก็เป็นเลขเจ็ด
อืม ก็เลยชอบตัวนี้
ชอบตัวนี้แต่ว่าก็จะซื้อห้าเจ็ดห้าสามเป็นแหละค่ะ
อืม
ห้าเจ็ดห้าสามเก้าสามสักนี่แหละลองดู
ครับ
แต่ว่าจะลองเน้นห้าสาม เฮ้ยห้าเจ็ดมันบอกว่า กูไม่เห็นตัวไหน
ห้าสาม
ห้าสามบอก
เน้นห้าสามห้าสามห้าเก้า
ห้าสามห้าเก้า
เอ้ย อืมห้าสามห้าเก้า กุมารให้เน้นห้าสามห้าเก้า อ่ะ
ต้องลองห้าเจ็ดดูเลยมาด้วยกันนี่แหละ
ต้องลอง ลองห้าเจ็ดไว้ด้วย
ใช่
อ่าโอเคขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขออัญเชิญพ่อพระพาย มาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคเป็นสร้อยสังวาสขออัญเชิญพระการเป็นกองดวงใจขวายจองการสิ่งใดขอเป็นคุณครูเดินหลังเดชะคุณครูบาสิทธิ คุณครูอยู่ในถ้ำจงมาแจ้งว่าความจงให้แก่ข้าพเจ้าพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ มามะมามาพุทธังจงลงมาจุติธัมมังจงลงมาจุติสังฆังจงลงมาจุติขออนุญาตแห่งคุณภูมิที่ภูมิทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา พระสังฆังจงลงมาบังเกิดมามะมามาพุทธังปลุกธัมมังปลุกสังฆังปลุกพุทธังปลุกธัมมังปลุกสังฆังปลุก กูจะปลุกทั้งภูมิเจ้าที่กูจะปลุกทั้งนางธรณีกูจะปลุกทั้งผีพูดและผีพายจงลงมาจุติมามะมามาเปียสุรกายแก่งมายาสาไทยให้เป็นไข่โลคาผีไตหงผีไตหายะกัมกาสลับปัทั้งหลายยะเคลื่อนโมถอนคอนหลุดลอยด้วยนะโมพุทธายะ ปจิตตาปริตังปนันตุสักเคกาเมจรูเปกิริธรรมสวนกาโลอายปตันตาธรรมสวนกาโล อายัมปตันตาธรรมสวนกาโลอายปตันตาอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโลปุยธรรมสาธิสัทธาเทมนุสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังวิตัพโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกมาอุชาสังฆบูชาลูกเขาบูชาคุณบิดามารดาบูชาคุณอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ บูชาคุณพระพุทธบูชาคุณพระธรรมบูชาคุณพระสงฆ์บูชาคุณเสด็จพ่อเสด็จแม่ณสถานที่แห่งนี้พุทธังจงลงมาบังเกิดธัมมังจงลงมาบังเกิด พระสังฆังจงลงมาบังเกิดพุทธบูชาจงลงมาจุติลูกขอยกขันห้าขันแปดขึ้นบูชาแห่งเทพเทวดาบารมีแห่งเทพเทวดาณสถานที่แห่งนี้ธัมมังเปิดสังฆังเปิดพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดละทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสินคาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังจงลงมาจุติ ธัมมังจงลงมาจุติมามะมามาอัคระมุนตาและคาถาจงลงมาจุติพุทธังปลุกธัมมังปลุกสังฆังปลุกพุทธังปลุกธัมมังปลุกสังฆังปลุกมามะมามา จงลงมาจุติ อิติบูชาจะมหาราชาสัพพะสเนหามามะมามาพุทธังจงลงมาจุติธัมมังจงลงมาจุติพระสังฆังจงลงมาจุติ พุทธังปลุกธัมมังปลุกสังฆังปลุก มามะมามา อืม อืม
สามห้า บอกว่าสามห้านะ
ถ่ายไว้สิ
เจ็ดแล้ว
ติมามะมามาอัคระมนตาและคาถาจงลงมาจุติ นะผูกโมมัดพุทธัตถากึงยะกึงอสังวิสุโลปุตะภุพะอิสวาสุสุสวาอิกุสลาธรรมาจิตติวิอัตถิ
เออส่องแหน่เบิ่งแนมบ่เห็นฮอดหุ่ง
ก็เราก็ยังสิ
เล่าให้ไก่ตัวและมูเห็ดไก่
หมู หัวหมู
มันสิบ่ให้เลยบ่ คือว่าเขาว่าจำศีลอยู่พวก พวกเขาจ้างหวานเลยสิบ่ เพิ่นให้มาเขากำอยู่สาม เพิ่นบอกนี่เขา
มันจะออก ธรรมังจงลงมาจุติสังฆังจงลงมา
จำได้ของเขา
มามะมามา
วันนี้เรามาส่งอะไรกันก๊อฟ
ต้นโพค่ะ เป็นต้นโพที่ ต้องใช้คำว่าร้อยปีได้มั้งเพราะว่า ตั้งแต่เกิดมาหนูก็เห็นเลย
อืม
ตั้งแต่อันผู้ใดแต่ปุ๊กแต่ปู่
เด็กปู่ย่าตายาย
ใช่เพราะเป็นต้นโพ เป็นต้นโพประจำหมู่บ้านเขานะคะ
อ่า
แต่เขาคือเขาตัดเพราะว่ามันเขาจะทำถนนใหม่
อ๋อที่พอเขาทำถนนใหม่เขาจะเขาก็ขุดออก
ใช่ใช่ค่ะเขา เขาเลยขุดออกค่ะ
แล้วก็กรมทางกรมทางเขาขุดออก
กรมทางหลวงเป็นคนเขาขุดออก
แล้วเขาขุดออกเขาเป็นไงบ้างอ่ะ
เขาก็คือน่าจะมีพิธีขอปกติเพราะว่า แต่แต่เขาก็ไม่เห็นเป็นไรกันนะแต่ว่าคือเขาก็ถูกหวยทั้งหมู่บ้านไง
อ่า
เพราะว่าเลขรถสามแปด
อือฮะ
เลขรถที่ขนที่ที่ขนมาไว้ฝั่งตรงข้ามอะค่ะ
อ่า
คือสามแปด
อ่า
แล้วก็คนมาฝันอีกว่ามีคนตายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อสามแปดกันทั้งหมู่บ้านเลยก็ถูก
อืม
เรียกว่าตำบลหนองห้างถูกบ้านหนองห้างกับบ้านหนองแคเนี่ยคือถูกเกือบทั้งหมู่บ้าน
อืม ก็ถูกกันหลาย
ใช่ค่ะเขาถูกกันเยอะ แต่ก็คือยังไม่ไม่ได้ไม่ไม่มีใครมาส่งเอานะคะคือเขาเขามาลูบเฉยๆเขาก็ได้กัน
อ่า อืม แต่ทำไมรอบนี้แปลกๆไหมว่าเราได้ทั้งสี่ตัว
ไม่รู้เหมือนกันกับหนูก็ไม่เคยได้หวยสี่ตัววันนี้ก็ได้สี่ตัวงงมาก
อ่ะ อ่าเราก็ต้องก็ต้องมาดูกันเนาะ
ล่าสุดกูวันเขียนเลขสี่ตัว ก็ต้องตัดอันคิดว่าจะตัดเนี่ย ก็จะซื้อเก้าสามแล้วก็ห้าเจ็ด
อืม อ่านะครับวันนี้ก็เรามาส่งเอาที่ ต้นโพต้น
ต้นโพ
ต้นโพเป็นต้นโพ
ที่
อายุประมาณน่าจะร้อย
ก็ต้องร้อยกว่าปีแหละเพราะว่าต้นประมาณสามคนโอบนะสามถึงสี่คนโอบเพราะว่าต้นใหญ่มากเลยนะ
ร้อยกว่าปี อ่า อืม
หนูสามโม
ถ้าเกิดใครมาถนนสองสองหกก็จะเห็นนะคะเพราะว่ามัน
โอ้ ย
อืม
จะอยู่ อ่าหน้า
หน้าวัดหน้าวัด
หน้า กศน
อืม
หรือว่าหน้าวัด
อ่า
วัดวัดวัด
บ้านหนองห้าง
หน้าวัดเลย
แล้ว
เป็นต้นโพประจำหมู่บ้านต้นโพเก่าแก่
อืม
นี่
นะคะ
มา
ครับ อ่ะก็ ลองดูกับตัวเลขของน้องก๊อฟคืนนี้ด้วยเนาะ
ก็ต้องลองดูค่ะ
นะครับ ก็ถูกผิดอย่าว่ากัน <laughs> ก็ถ้าชอบก็ตาม
ถ้าชอบก็ลองตามดูนะคะ
อืมถ้าไม่ชอบก็
เผื่อมันถูกเนาะ
อืม
แต่ว่าเขาก็มีคนซื้อแล้วแหละ
ถ้าไม่
เยอะมากเลย
อืม แต่งวดนี้ชอบตัวไหนมากสุด
งวดนี้ชอบ ในความในความรู้สึกหนูนะ
อ่า
ตอนนี้หนูคือชอบห้าสี่
ชอบห้าสี่
ใช่ห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
เพราะว่าเห็นที่ต้นตะเคียนเมื่อตอนกลางวัน
เมื่อกลางวันเห็น
ห้าสี่
อ่าเห็นห้าสี่กับห้าสาม
แล้วก็มาเห็นตรงเนี้ย มาเห็นตรงเนี้ยเป็นห้าสาม
ครับ
ตรงตรงต้นโพเนี่ยครับเพราะว่าตอนแรกคือเลขห้าคือชัดมาก
อืม
แล้วก็มันเป็นเลขสาม
อืม
แล้วก็เป็นเลขเจ็ด
อืม ก็เลยชอบตัวนี้
ชอบตัวนี้แต่ว่าก็จะซื้อห้าเจ็ดห้าสามเลยนะคะ
อืม
ห้าเจ็ดห้าสามเก้าสามสักนี่แหละลองดู
ครับ
แต่ว่ากุมารเขาก็บอกให้เน้นก็จะลองเน้นห้าสาม เฮ้ยห้าเจ็ดมันบอกว่า กุมารให้เน้นตัวไหน
ห้าสาม
ห้าสามบอก
เน้นห้าสามห้าสามห้าเก้า
ห้าสามห้าเก้า
เอ้ย อืมห้าสามห้าเก้า กุมารให้เน้นห้าสามห้าเก้า อ่ะ
ต้องลองห้าเจ็ดดูเลยเอาด้วยกันนี่แหละ
ต้องลอง